ครับผมวันนี้ก็มาที่ตลาดคำเตยครับผมตลาดโคกระบือครับผม วันที่สิบแปดครับศุกร์ที่สิบแปด วันนี้ก็โคกระบือเขามาหลายอยู่ครับผมตลาด บือเขามาหลายครับแต่ตัวใหญ่ๆ โคเนื้อ
หวยมันบ่มีเลยอยู่
กระบือเนี่ยครับผม
มันไม่น้ำเลย
มาหลายอยู่ครับมาตลาดนี่ครับผมกำลังลังลังเขามาฝนก็บ่ตกบ่ลงครับ ฝนบ่ตกมื้อนี้อากาศดีครับผม ครับผมช่วงนี้ก็วันที่สิบแปดครับผมศุกร์ที่สิบแปดที่ตลาดโคกระบือคำเตยครับ เช้านี้ก็โคกระบือเขามาหลายอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นสีนิ่งๆอยู่เออสีนิ่งๆอยู่ พ่อค้าบ่ เอ่อดีดตัวปานใดครับ อาทิตย์นี้บ่คืออาทิตย์ที่แล้วมา อาทิตย์ที่แล้วมานี่ เอ่อคือเป็นหลายเติบอยู่ครับผมแต่ว่าตลาด อาทิตย์นี้เป็นสีนิ่งๆจักหน่อยเป็นนิ่งๆจักหน่อย
ขายเลยจักตัวกล้วยบ่ได้ขายจักตัวเขาให้
อุ้ยผู้ซื้อเนาะ
ผู้นี่เขาให้ ห้าพันหกพัน ผู้ประกบกับตัวใหญ่ตัวแม่ใหญ่สาม
ครับผมศุกร์มื้อนี้ก็วันที่สิบแปดครับผมสิบแปด กรกฎาคมครับผมที่ตลาดโคกระบือ
ให้เจ็ดพันอยู่
เอ่อคำเตยครับผม
เป็นโซน
นี่
ขายบ่ได้เจ็ดพัน ขายบ่ได้ เจ็ดพัน
ตลาดก็บ่นั่นปานใดครับผมเช้านี้ครับเป็นสีนิ่งๆอยู่ครับบ่ทัน บ่ทันคือ บ่ทันคืบคลาน
เออ เขาบอกเขาบอก
อ่อนกว่าอาทิตย์ที่แล้วอยู่ครับผมอาทิตย์ที่แล้วยัง ปีตัวคนนี้อยู่อาทิตย์นี้ไม่ที่นิ่งๆอยู่ครับบ่ทัน ตื่นตัวไปในตลาด อ่อนอ่อนกว่าอาทิตย์ที่แล้วครับ
ระหว่างตัวน้อย ค่าต่อได้ไป